สวัสดีค่ะ วันนี้นากีตาร์ก็จะพาทุกคนไปเที่ยวงานวันเด็กกันนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ สิบสี่ มกราคมนะคะ เราจะไปเที่ยวงานวันเด็กที่หน้าศาลชลบุรีนะคะ ว่าเราก็ไป ตอนนี้ก็ถึงที่หน้าศาลชลบุรีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปหาที่จอดรถกันก่อน คนเยอะมากเลยทุกคน ใช่ไหมคะปฏิ
ใช่ครับทหารก็ทหารมาแล้วหน่อยทหารทหารไว้
ตำรวจ เยอะลุยเหรอ
มันคือลายเยอะไหมครับคิดว่า
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ถึงงานวันเด็กแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในงานวันเด็กเลยนะคะ ไปดูกันเลย
แล้วก็มาถึงในงานแล้วนะคะ ในงานก็คนเยอะมากเลยค่ะ แล้วก็มีของเล่นเพียบเลย มีของแจกด้วยค่ะ กีตาร์ตื่นเต้นใหญ่เลย เอ่อ ตรงนี้นะคะก็เป็นทางเข้าเลยนะคะ มีแสดงความสามารถของเด็กด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปเที่ยวกันในงานค่ะ
เดี๋ยวเราจะเล่นเกมกันนะคะทุกคนนี่เป็นแบบสุ่มนะคะ หมุนว่าเราจะได้อะไร
เดี๋ยวเราก็รอเล่นเกมอยู่นะคะ
นี่รอเล่นเกมก่อนนะ
ในฝั่งไหน ป่ะเดี๋ยวเราไปด่านต่อไปกันค่ะ ปลาปลาลูกโป่งปลาดอก อันนี้เป็นเป็นปลาธนูนะคะปลาเป้า
ของที่ไม่ถนัด
อ๋อ คนเยอะมากเลยนะคะทุกคน อันนี้คือเขาเอามาขายนะ
อ๋อจับลูกโป่ง
ไปเดี๋ยวเราไปเล่นกันต่อค่ะ
เฮ้ยมีรถเป็นของรางวัลด้วย
คนเยอะมากค่ะทุกคน
ระวังของแล้วกันระวังทรัพย์สิน เดินมาด่วน
จะขึ้นเปล่าจะขึ้นก็ขึ้นลูก
อ้าวคุณผู้ปกครองของคุณน้องเกสอยู่ไหนครับ ฮะ ไม่มีผู้ปกครองหลงมา
ในการจัดการศึกษาในห้องเรียนของนักเรียนนะครับ แต่ว่าจะในเรื่องของ coding นะครับการ
น้องได้อะไรกลับบ้านไป
ของหุ่นยนต์
ปัญหาคือน้องจะกลับยังไงเนี่ย
ที่
เอาน้องน้องใจบุญ เอาอย่างอื่นมา เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราไม่กดดันน้องเราไม่กดดันน้อง
ตอนนี้ เยาวชนที่โรงเรียนต่อเนื่องนะครับ
เออ เออเราเราไม่กดดันน้องนะเราไม่กดดันน้อง ฮะน้องน้องเอาครับน้องก็จะเอาล้อไปคนละข้างเอาหลักงานเอาเปไปเอออ่ะโอเคในระหว่างที่พวกลุงป้าน้าอามาคุยกับหนูหนูอยู่จับสลากกันต่อได้นะครับจับสลากกันต่อได้ตรงนี้เดี๋ยวขอให้ผู้ใหญ่เจรจานิดนึง
อันนี้มันคืออะไร
ยังไงคะ อ๋อ อ่ะอ่ะอ่ะลุงชวนรับข้อมูลไว้ก่อนลุงชวน อ่า แล้วเดี๋ยวหนูมาเอาก็ได้ค่ะ หนูงงงงได้จักรยานแบบงงง
เราไปเวทีใหญ่ปะ
ค่ะตอนนี้เราก็อยู่ตรงหน้าเวทีใหญ่แล้วนะคะเสียงค่อนข้างจะดังนะคะทุกคน
เนี่ยว่ามีแก๊งเป็งไม่รู้ว่าคุณเป็งนะเออ เออ
บอกพี่หันหน้ามาเนี่ยไม่ได้ไปเยี่ยมพี่นะ ไม่ได้ถ่ายกับสไปเดอร์แมนเปล่า ถ่ายเปล่า
ขอบคุณครับคุณ
ใช่ใช่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ตอนนี้รูบิกก็ยังได้ครับ ได้รับความนิยมอยู่นะรูบิกครับ
ขอบคุณมากเลยผมนี้ วันนี้สามแต้มครับโอ้โห วันนี้มาแน่
ไม่ไหวค่ะทุกคนเหนื่อยมากเดี๋ยววันนี้ก็ต้องขอตัวกลับก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ฝากกดติดตามช่องน้องกีต้าร์สิริขวัญ Official ด้วยนะคะ แล้วก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
ที่สองแน่นอนครับ